สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวของ Canva นะครับเพราะบางครั้งเราอยากจะได้รูปภาพนะครับบางรูปเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับเราก็จะใช้ Canva เนี่ย ให้ เอ ไอ ของ Canva ทำการ generate ภาพให้กับเรานะครับหรือ วาดภาพขึ้นมาให้กับเรานั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับให้เราไปตรงคำว่าสร้างดีไซน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กำหนดขนาด ที่เราต้องการนะครับเช่นของผมผมเอาเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วกันนะครับ ของคุณครูอยากได้เท่าไหร่นะครับคุณครูก็พิมพ์ความกว้างความยาวขึ้นไปหน่วยนะครับจะเป็นพิกเซลหรือจะใช้เป็นนิ้วเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็แล้วแต่ของคุณครูที่จะเลือกนะครับแล้วก็คลิกเข้าไป หนึ่งครั้งนะครับพอเราได้ขนาด มาในลักษณะแบบนี้นะครับก็รอให้เขา ดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะครับดาวน์โหลดเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับต่อมานะครับให้เราดูด้านล่างนะครับแล้วก็ไปตรงคำว่าแอป แอปนะครับ แอปตรงนี้ เห็นไหมครับตรงเมนูนะครับเลือกตรงแอป แล้วให้เราพิมพ์นะครับตรงค้นหาแอปว่า Magic นะครับ M M A G I นี่นะครับ Magic ตรงนี้ใช้ตัวนี้เลย นะครับหรือนะครับหรือใช้อีกตัวหนึ่งนะครับผมผมจะใช้อีกตัวหนึ่งก็คือ Magic Media นะครับ Magic Media อ่ะขึ้นยังไม่ไม่ขึ้น M E D Magic Media I L นะครับเราก็ใช้ตัวนี้ได้ก็คือ Magic Media นะครับของผมมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วผมก็คลิกไปปุ๊บ นี่นะครับใน Magic Media นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นตรงนี้ลองค้นหาในแอปแบบที่บอกนะครับ Magic Media เนี่ยเราเขาให้เราเลือกจะเป็นรูปเป็นกราฟิกหรือเป็นวิดีโอก็ได้ เห็นไหมครับสมมุติของผมนะครับวันที่ผ่านมาคือวันสุนทรภู่นะครับผมอยากได้เป็น นักเรียน นักเรียนนะครับผมก็พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับ นักเรียน แต่งกาย ด้วย ชุด ไทย ผมพิมพ์แค่นี้นะครับแล้วก็กดคำว่าสร้างรูปสร้างรูปภาพ ระหว่างนี้นะครับเราก็รอให้เขาทำการเจเนเรตมาให้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็รอก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดคลิปไว้เพื่อไม่ให้นานแล้วกันนะครับ อ่านะครับเขาก็จะใช้เวลาประมาณแป๊บหนึ่งนะครับในการเจเนเรตรูปนะครับเห็นไหมเขาก็จะได้รูปในลักษณะแบบนี้มานะครับเราจะเอารูปแบบไหนเราก็ลองพิมพ์ไปดูนะครับ หรือนะครับเราก็จะเปลี่ยนว่านักเรียนแล้วก็ชุด ชุด ไทย แล้วก็อาจจะเป็นประเทศไทยใส่ลงไปใหม่ ประเทศไทยนะครับถ้าเราไม่ต้องการชุดแบบนี้นะครับอันนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นกราฟิกดู เอารูปเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ลองกดสร้างอีกครั้ง ถ้ารูปมันไม่ต้องการหรือไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับเราก็กดตรงสร้างอีกครั้งได้เลย สร้างอีกครั้งไปนะครับ เดี๋ยวรอดูรูป นี่เห็นไหมครับเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ลองกดดูรูปนี้ดูฟึบ กดที่รูปนะครับ ถ้าเราจะเอารูปไหนนี่ แล้วก็มาย่อขยายแบบนี้ได้เลย นี่เห็นไหมครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ลองใช้ครับอ่ะถ้าไม่เอาก็กดลบนะครับ หรือสมมุติว่าผมบอกผมเอารูปนี้แล้วนะครับ ใช้รูปนี้แล้วเราก็กดแชร์ แล้วก็กด ดาวน์โหลดออกไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะเราลอง search คำว่าประเทศไทยอย่างเดียว ประเทศไทย อยู่ที่ว่าเขาจะ gen อะไรมาให้นะครับ อันนี้คือเราทดสอบใช้ เอ ไอ ในการทำรูปภาพ ให้กับเรานะครับ เวลาเราต้องการที่จะไปทำสื่อต่างๆ นี่ประเทศไทยเขาเจนเป็นรูปช้างเห็นไหมครับ นี่ขึ้นมาแล้ว รูปพระพุทธรูป นี่ นี่เห็นไหมครับเขาเป็นรูปวัดแบบนี้มาให้เลย นะครับ เป็นรูปวัดวัดแบบนี้มา วัดไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีวัดแบบนี้อยู่จริงนะครับ อันนี้เป็น เอ ไอ ช่วย ในการเจนรูปมานะครับ นี่เป็นรูปวัดลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คุณครูท่านไหนสนใจนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ ใช้ เอ ไอ ในการเจนรูปภาพต่างๆขึ้นมานะครับ อันนี้ถ้าเราพิมพ์ว่าพระพุทธรูปเนี่ยเขาก็จะเจนออกมาได้สวยกว่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ